นะครับวันนี้อาจารย์จะจับลอตเตอรี่อยู่ที่หน้าปู่จุดธูปนี่จุดได้722พี่น้องงวดก่อนจุดได้664ออก665เสียดายว่าเจ้าว่า
เนาะผมก็ซื้อ 64 บักหลายเนาะ
แต้มเดียว เกือบดังแล้วก็ว่ายังงวดอาจจะดังงวดนี้แล้วก็แล้วเราจะมีงานพุทธาภิเษกไหว้ครูบวงสรวงเร็วๆนี้นะครับในช่วงปีใหม่ฝากแจ้งข่าวไปยังทุกคนเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวแจ้งล่วงหน้ารอมาในงานจะมีแจกเหรียญรุ่นที่3ของสำนักชื่อรุ่นว่ารวยไม่เลิกปู่เวสสุวรรณสร้างแค่ 2,567 องค์เท่านั้น แล้วก็มีให้บูชาราคาจองน้ำครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ้งตัวอย่างนะครับคร่าวๆแล้วก็ขึ้น ID ไลน์ให้เดี๋ยวมื้อนี้จะจับลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องว่าไปเบิ้งว่าอาจารย์มักลอตเตอรี่ตัวใดในเบื้องต้นนี้อาจารย์ให้ไปนะครับซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ขอให้มี2นะครับขอให้มี2เดี๋ยวจับตัวหลักก่อนมี2อะไรบ้างมี25มี21มี51แล้วก็มี20นี่ ตัวที่อาจารย์ให้ไปที่หน้าเพจนะครับนี่25 21 51แล้วก็20 3ตัวมี251กับ250เห็นไหม เม็ดเดียวคือ2552ก็เลยเอา25เยอะหน่อยทีนี้ ไปดูธูปปู่ธูปปู่จุดได้727ไม่มี727แต่ว่ามี7227ก็ จัดเลยครับ7227พี่น้องซื้อง่ายปูให้2มา2ตัวไปบ้างงวดนี้เลขนานจะติด2เลยเป็นจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชม ประกอบลอตเตอรี่ถือกฎหมายเท่านั้นนะครับเนาะ ก็แปลว่ามี2งวดนี้มี2ผมว่า2 5 7เนาะใส่กันเพราะว่า2กับ5ก็ตัวเดียวกันพี่น้องเอา แต่ว่า72นี่ซื้อง่ายถูกผู้ซื้อ7227ก็ได้ไม่ต้องแปลอย่างยากเลยขั้นที่แปลกัน
สองตัว ที่
21จำนวนตัวเนี่ย ก็ตรงกับเลขชุดที่เก่า นี่25ข่อยกับมักคือกัน2552เอาพี่น้องเพราะว่ามีโชคมีลาภนะครับถ้าสำเร็จก็จะนำผลไม้9อย่าง4ชุด ดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทานะครับแล้วก็จะแจ้งงาน พุทธาบวงสรวงไหว้ครูครั้งแรกในชีวิตครั้งก่อนเราจัดบวงสรวงแต่ครั้งนี้เราจะไหว้ครูกันนะครับเพื่อ ทุกอย่างมันจบแล้วนะครับเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้นะครับทุกอย่างจบสิ้นหมดแล้วเราก็จะทำการแต่ตอนนี้หาค่าน้ำมันให้พี่ให้น้องก่อนให้ปู่มอบให้เด้อให้มีโชคมีลาภคิดถึงแห่กองยาวแล้วไม่ได้แห่นานแล้วเดี๋ยววันนั้นวันไหว้ครูแบบถ้าเราเปี้ยงๆคนเยอะๆเราแห่กองยาวด้วยซะเลยนะครับจัดให้มันแล้วพี่น้องเอา ที่ได้มาตอนนี้ก็ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วก็รักษาสุขภาพแต่ชอบมากเลยหน้าหนาวนะครับเนาะหน้าหนาวขอให้พัดแต่ลมหนาวพัดแต่แนวดีๆเข้ามาด้วยพี่น้องจังหน้าที่ล่ะ
2 นาทีครับ
โอ้โหเขาได้2 นาทีบอกโดนนึง หิวเข่าความด้วยพี่น้องเอาโซ่ลอตเตอรี่อีกจะเครือกันนะ ว่าได้เฮ็ดคลิปโดนได้พี่น้องมันต้อง8 นาทีนะเราก็จะ
3 นาทีละ
ว่าไปเรื่อยๆนะจนก็ที่ฮอดนะทวงเวลาให้มากที่สุด เห็นบ่ล่ะ เอาเห็นบ่เห็นก็สร้างเลย
ใบแรกเห็นแล้ว
เป็นไดแคบเอาเด้อมูเจ้า มักบ่มักบ่ นี่ มากบ่พี่น้องนี่แหละลอตเตอรี่ของใหม่เอาคิดเงินก่อนกันนะคิดเงินคิดเงิน เดี๋ยวเขาสิว่าคอนเทนต์
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ซื้อจริงครับผม
ซื้อจริงจ่ายจริงนะครับพอเยเพชรแล้วใหม่เส้นครับ
ลอตเตอรี่ 99.99%
เนี่ย คนบ่ฮู้บ่ฮู้ดอก เดี๋ยวได้มีหน่อยเคียงกินเลขเด้
ต้องพกเครื่องคิดเลขหน่อยแล้วติดตัวแล้ว
2 5 0 2 5 1
เครื่องนี่หน่อยน้ำเซเว่นนะ
นี่2 2 5เอาอีกใบกัน ตอนนี้22เนี่ย72มีสำนันบ่
ครับ
เป็นยบาทเป็น9,000อันนี้บวกใส่ไปเนี่ย
6,300
บวกใส่ไปเนี่ย
เป็น7,000ครับ
อันนี้อีกอ่ะบวกอีกกันนะบวกไม่กันนะลงบ่นี่เอานี่
10ชุด นี่ครับ
เอาพี่น้อง ไปจัดหนักจัดเต็ม บวกพิษบวกถือแล้วเจ้าเด้อข่อยแข่เด้
โอเค 9 นี่ครับ
นี่ พี่น้องคอยจัดหนักจัดเต็มวันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะเป็นเจ้าบาทบวกมา
7,000ครับ
ฮะเมื่อกี้ 9,700เป็นขึ้นเหลือ7,000
7,000
มีอันนี้6,000 กว่า
ยังได้เท่ากับยังได้เก่า
อ๋อ
ครับ
ส่งไปได้แชทก็ได้เด้อ
ครับ
โอนเงินไหนครับ
ครับ
เพราะว่าโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่5 นาทีแล้ว อีก2 นาทีพี่น้องเอาก็ขอให้โชคดีใครอยากมาเจออาจารย์ก็ 15 นาฬิกานะครับ ลงรับแขกบ่าย 3ครับพี่น้อง แล้วก็มาให้พ่อมาย่ำกันเลยครับช่วงนี้มามันหนึ่งมันก็ง่ายมันที่จอดรถเยอะ นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนนะครับไม่ค่อยมีคนเราก็ต้องยอมรับ หลายคนก็มา คอมเมนต์เสียหายๆนะครับรอดูเซอร์ไพรส์ก่อนนะเดี๋ยวหน้าแหกมานี่รับรองอายเลยนะอย่าเม้นไปทั่วบางคนก็มาเม้นทีได้พี่น้อง เอาไอ้ขี้คุกอย่างเงี้ย
อืม
คุณไม่ใช่คนตัดสินผมนะครับศาลนะครับคนตัดสินเลยผมขั้นในติดคุกอยู่ครับพี่น้อง คนเบานั้น เอาไปตรวจเยี่ยวเลยนะ <laughs> นะครับเราการเม้นอะไรหนึ่งเราต้องมีมารยาททางสังคมเราเป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับ เม้นเหมือนผมไปฆ่าพ่อใครตายนะครับผมไม่ได้ไปฆ่าพ่อใครตายนะครับเราต้องพิจารณาเราด้วยนะครับเนาะ เราไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนะครับเม้นก็เม้นให้มันดีๆเอาเป็นว่าผมขออนุญาตบล็อกนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ออกมาโต้ตอบแต่ว่าการเม้นอะไรก็นึกถึงครอบครัวผมด้วยว่าพ่อแม่ผม ญาติพี่น้องครอบครัวผมเขาจะเสียใจไหมนะครับการไปเม้นอย่างนั้นนะครับเนาะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้ไปเกลียดพี่เลยนะพี่อย่ามาเกลียดผมนะครับถ้าวันนี้ถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรครับ เดี๋ยว รอดูแล้วกันรอดูแล้วกัน อีกไม่กี่วันหรอกครับอีกไม่กี่อึดใจเดียวนะครับก็ขอบคุณทุกคน ก็ใช้สติเอาแล้วกันเนาะตอนนี้ก็หิวข้าวครับท้องกอกๆก็ได้กินข้าวอยู่พี่น้องแต่ว่าหนาวบ่หนาวบ่
เอาเลย
หน้าหนาวแล้วหนาวได้3 มื้อแล้วเด้
ยามเช้าแฮ่งหนาวหนาวเลย
หมอกเต็มเลยเด้อมื้อเช้า
แต่ว่ายังมือเว้นแดดฮักเนาะ
ไปเลยหมอกแนมบ่เห็นทางเลย
ได้ไปเลย
ครับ
เมียอยู่พุ่นมันเมียอยู่พุ่น
ไม่ได้ไปเอา
อ๋อมันเมียก็อยู่พุ่น
อยู่วันนี้อยู่ ราชบุรี
ราชบุรีแน่อยู่เลยแน่ ยังไว้เด้อพี่น้องเมียเราหลาย
อีกคนนึงก็อยู่แถวนี้ล่ะ
ไอ้ก็หนึ่งอยู่แถวนี้เด้
<laughs> แถว แถวปั๊มนี่
เงินแถวปั๊ม โอ้ยออกทุกส่องเลยดิ
เออ
นะครับ
บอกไปคนเห็นทั่วประเทศเด้อ
ออกคอนเทนต์ทั่วประเทศเด้อส่องข่อย
นาทีหนึ่ง
อีกนาทีหนึ่งแล้วพี่น้องเอาใครอยู่ครบก็ขอให้มีเงินล้านนะข่อยนั่งถ่า8 นาทีได้เดี๋ยวนี้จะข่อยสิเว้าหยังช่วงนี้ข่อยหิวข้าวนะ เนี่ย สมมุติว่าผมถึก30 ล้านเนี่ยโอ้ยสาธุเป็นยังบุญยังขึ้นเด้อปู่เด้อผมนี่บวงสรวงใหญ่เลย ได้ไหว้ครูใหญ่เลย เตรียมตัวไว้ไหว้ครูก็สิประมาณ
วันที่เดือนใด
แถวมกรานี่แหละ เอาสิจัดใส่วันหยุดให้ได้ปีก่อนเขาจัดวันที่3เนาะ
แม่น
ไอ้เป็นปีก่อนปีฮื้อ
รับปีใหม่เราเป็นยังไงกัน
หลังปีใหม่ครับ
แม่นประมาณแต่วันที่3คือเก่าล่ะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยไก่เป็นอยู่ เอาสิจัดใส่วันหยุดให้ได้ปีก่อนเขาจัดวันที่3เนาะ
แม่น
ไอ้เป็นปีก่อนปีฮื้อ
รับปีใหม่เราเป็นยังไงกัน
หลังปีใหม่ครับ
แม่นประมาณแต่วันที่3คือเก่าล่ะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยไก่เป็นอยู่กับครอบครัว2 3มื้อกำลังสิกลับก็ลาคนไปก่อนครับบ่ซั่นก็2มีประมาณนี้ ที่จะจัดประมาณนี้แหละพี่น้อง เนาะบ่ายคู่ครั้งยิ่งใหญ่ก็สิได้เมื่อยกันอีกเที่ยนึง ก็สิบ่ได้นอนคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับแก๊งนี้
แพ้แล้ว
เอาแล้วก็ที่เหรียญรวยบ่เลิกเด้อฝากนะเด้อพี่น้องเด้อ ราคาจองเท่านั้นเปิดตัวศูนย์จอง เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ